มาขินมาขามเอ้ย
ค่ะคุณอา
ไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย นี่แกสองคนมาทำอะไร
ทาสีค่ะ
ทาสีอะไรอ่ะ ฉันให้แกติดต่อช่างไง นี่นะถ่ายอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ แต่ว่าสีมาทายากค่ะคุณอาคะ
มันไม่ยากเลย ทาสีเนี่ยมันง่ายนิดเดียว รอแป๊บ ไม่ยากตัวไหนวะ นี่ไง ใช้เครื่องพ่นสี Direct Today เนี่ยฉันซื้อมา เปิด ดู เครื่องพ่นสี Paint Zoom หัวโลหะ ไม่ฟุ้งกระจาย ไม่หยดลงพื้น หัวฉีดและกระป๋องเป็นโลหะ ปรับได้3แบบ ใช้ได้ทั้งสีน้ำและสีน้ำมัน ราคาชุดนี้ 4,990 บาท แต่ถ้าคุณโทรมาตอนนี้ลดเหลือ 3,990 บาท หมดปัญหางานบ้านด้วยวิธีง่ายๆ แค่โทร 02-315-7599 Direct Today ง่ายเหมือนเป็นคุณนาย